ทางกกตก็เปิดรายชื่อผู้ได้รับเลือกสวระดับจังหวัดนะครับพร้อมกับเชิญชวนประชาชนติดตามความเคลื่อนไหวก่อนที่จะมีการเลือกระดับประเทศ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ครับ ทางด้านของคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับจะมีการดำเนินการเลือกสวระดับประเทศในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ครับที่ศูนย์การประชุม Impact Forum เมืองทองธานีครับอาคาร สี่ ปากเกร็ดนนทบุรีซึ่งทางคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ได้ดำเนินการเผยแพร่รายชื่อผู้ได้รับการเลือกในระดับจังหวัดอย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับผ่านทั้งทางเว็บไซต์แล้วก็ทางแอปพลิเคชัน Smart Vote โดยประชาชนสามารถไปดูรายชื่อได้นะครับทั้งรายชื่อของผู้ที่ได้รับเลือกในระดับจังหวัดแล้วก็ในส่วนของข้อมูลสวสามหรือว่าข้อมูลที่เขาใช้ในการแนะนำตัวนะครับแล้วทางกกตก็เชิญชวนร่วมติดตามและตรวจสอบประวัติพฤติการถ้าหากว่าพบว่าผู้ได้รับเลือกระดับจังหวัดคนไหนดูแล้วน่าจะขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามแจ้งได้เลยนะครับที่ผู้อำนวยการการเลือกระดับประเทศหรือว่าคิดว่ามีพฤติการที่ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการของกกตที่กำหนดหรือไปพบเห็นการกระทำที่อาจทำให้การเลือกเนี่ยไม่เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมายนั่นก็จะผิดพรบว่าด้วยการได้มาซึ่งสวปีหกหนึ่งนะครับแจ้งได้ทันทีที่กกตไม่ว่าจะเป็นส่วนกลางหรือว่าแต่ละจังหวัดโดยเฉพาะทางแอปพลิเคชันก็มีชื่อว่าแอปตาสับปะรดอันนี้ก็เข้าไปโหลดได้เลยนะครับ